คือเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาก็เมานะครับว่าวงการลูกทุ่งเนี่ยมีนักร้องลูกทุ่งหญิงคนหนึ่งมีโลกสองใบก็คือคบซ้อนอะสองคนแล้วก็สับรางเก่งมากไม่เคยแบบรถไฟชนกันจนกระทั่งมาชนชนเสร็จปุ๊บมีลงไม้ลงมือกันบอกนี่เมียกูเว้ยนู่นนี่นั่นมีการทำร้ายกัน แย่งผู้หญิงแย่งนักร้องลูกทุ่งคนเนี้ย แล้วก็เรื่องไปถึงตำรวจ ใครอ่ะ ใครรู้บอกหน่อย แล้วเขาก็ใบ้อีกนะว่า เป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเพลงฮิต แล้วก็ในทุกเทศกาลเนี่ยจะมีท่าเต้น เพลงลูกทุ่ง ที่มีท่าเต้นเป็นนักร้องผู้หญิง คือถ้ามีโลกสองใบเนี่ยต้องสาวนิดนึง ใครอ่ะ พี่ฮายตัดทิ้ง พี่สุนารีตัดทิ้ง ใครวะ เฮ้ย ใครอ่ะ ใบเตยเพิ่งออก ใครอ่ะนึกไม่ออกใครนึกออกคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ